รุ่น M เติมสต็อกให้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ หน้าร้านอยู่ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มจังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้พามาชมรุ่น M อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ไม่เน้นสวยแต่เน้นได้ชมใกล้ๆนะคะ เป็น M หกสองสี่ศูนย์ SUH นะคะสำหรับคันนี้รถจดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ใครที่สนใจทักข้อความมาได้เลยค่ะสำหรับคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ เหมาะกับการใช้งานทั้งงานสวนแล้วก็งานไร่นะคะ เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะคะสำหรับคันนี้แขนยกต่อพ่วงนะคะ ใหญ่มากค่ะลูกค้ารองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเลยนะคะ พร้อมกับเวทถ่วงหน้าให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากเข้ามาทดลองขับนะคะ เข้ามาทดลองขับได้เลยที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านตั้งอยู่ตำบลบ้านเป็ดนะคะอำเภอเมืองค่ะลูกค้าจังหวัดขอนแก่นนะคะ รูปภาพเพิ่มเติมนะคะ จะอยู่ที่ท้ายคลิปค่ะที่รัก สนใจโทรหรือว่าสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นตุลาคมตุลาใจนะคะ ลดสูงสุดไปเลยค่ะ คันละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ของแถมอีกหลายรายการเลยค่ะ ตลาดรถไถขอนแก่นแทรกเตอร์ฟาร์มยินดีรับใช้ค่ะ